สวัสดีจ้าเช้ามื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วทางช่องยายหัสลุงวิมลเพื่อนคนทำเกษตร เช้ามื้อนี้ยายหัสพามาชมบรรยากาศซื้อขายสอบถามราคาวัวอยู่ตลาดกุดเรือคำ อำเภอวานรจังหวัดสกลนครเด้อพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อสิได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ เดี๋ยวยายหัสสิพาไปเบิ่ง ชมบรรยากาศซื้อขายเนาะพี่น้องเนาะว่าเช้ามื้อนี้เขาซื้อขายกันแนวใดราคามันเป็นจังไดพี่น้องเดี๋ยวยายหัสสิพาไปรอเบิ่ง สอบถามเบิ่งเนาะจ้ะ
ไม่ก็ว่าเรื่องมันหลุดเอาดิหนึ่งว่าเนี่ยมันหลุดเอาดิ
เรื่องบรรยากาศต่อรองราคาพี่น้อง
ขายเลยแล้วเด้อ
บรรยากาศเวียดนามต่อรองราคางัวพี่น้อง
ขายได้บ่ได้จังได เอาสามหมื่นเท่าไหร่ น้องน้องก็ตอลีลาเอาเจ็ดพัน
ตัวอ้วนๆพี่น้อง บรรยากาศซื้อขายพี่น้อง
แม่ใครบ่อยากสู้
อืม
ไป
บรรยากาศต่อรองพี่น้องงัวกี่พี่น้องงัวกี่ งัวกี่
โอ้ยเราซื้อยอดเขาบ่ได้ ซื้อยอดเขากับนมใหญ่อีตานี่บ่ซื้อ
มาส่งแหม รถเก๋งคันไหนมันห้าง
นมใหญ่
มาขายคันละแปดพันแปดพันเรา
เพิ่นนี่มักแต่นมใหญ่ๆว้ายไปบ่ดีก็อย่ามีต้นนมใหญ่
ว้ายมันเต็มมือแล้วนมหยาพ่อแล้ว
ขาประจำเรา
กี่ไผเดี๋ยวนี้ของเจ้าบ่ เปิดเท่าไหร่ล่ะ
เรียนมาขาดเนี่ยน่ะ
เก้าพัน เก้าพันราคาบ่ฮอดหมื่นพี่น้อง ต่อรองได้ว่าซั่น ราคาบ่ฮอดหมื่น เปิดไว้เก้าพันแม่ลูกกันเด้
ต้นนั้นเก้าพัน
เก้าพันราคาคืออ๋อ อันนี้สองตัวพี่น้องสองตัวเก้าพันแม่ลูก ลูกตัวผู้ ราคาบ่ฮอดหมื่น งัวกี่พี่น้องพาเบิ่งงัวกี่ สวยๆเอาขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้า
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
สี่หกสาม
สี่หกสาม
ศูนย์เจ็ดสองเก้า
ศูนย์เจ็ดสองเก้าสนใจโทรหาห้อย สนใจโทรหาห้อยอ้วนได้เลยเด้อจ้านี่
ไปต่อต่อเลยเดี๋ยวนี้
งัวกี่พี่น้องงัวกี่
จักบาทเนี่ยครับนี่เล่นบักน้อยๆเนี่ย
สอง
ได้แปดพันเพิ่นหาเจ็ดเจ็ดไหม
สนใจโทรหาในหอยได้เด้อพี่น้องเด้อต่อรองได้อยู่จ้า
เอา
อ๋อไม่ซื้อตัวนี้แม่นบ่
ซื้อตัวนี้กับตัวน้อย
โอ้กับตัวน้อยนั่นเนาะ
จ้า
เอาแม่มาขายมาซื้อเดี๋ยวคือว่า
เพิ่นแม่มาซื้อ <laughs> เพิ่นมาซื้อ
คือว่าสั่น
เจ้าตัวขาวบ่เจ้าจะเอาตัวใดก็เตะ
เออนี่พี่น้องเกษตรกรเขามาซื้อ
เจ้าตัวแดง
เออตัวน้อยนี่แม่ซื้อเท่าไรล่ะนี่แปดพัน
ขาวเท่าไหร่ล่ะ
นี่พี่น้องราคางัว
มันสอง
แปดพัน
สองหนึ่งนะสองสองเอ็ดนะ รวมสองตัว
สองตัว
โอ้นี่บอก
อ่าสองตัวนี้สองหมื่นเอ็ด
พ่อซื้อสองตัวนี้
ครับ
ซื้อไปเลี้ยง
เอาไปเลี้ยงเอาไปปล่อยให้ปลาอย่างให้ซื้อเลย
ตัวนั้นเพิ่นซื้อเท่าไรล่ะนี่ ตัวใหญ่นี่
ถ้าจะว่าราคามันสำคัญในงวดสองตัว
สองหมื่นกว่า
มันเป็นตัวละสิบสามห้าร้อย
เอ็ดนี่คู่นี้
อ๋อแต่ว่าแม่เราว่าเราซื้อแปดพัน
ตัวนี้เพิ่นนี่เพิ่นเพิ่นสิพาเขารอบไปตัวก็สิอยู่แปดสิบห้า
นั่นดิเพิ่นซื้อแล้วนั่นแปดพัน
ตัวนี้อยู่สิบสามหาห้าร้อย ใช่ป่ะ อันนี้ก็สิบสี่ที่สิบสามเท่าไหร่จะจะของข้าว
พี่น้องราคางัวอ๋อนี่ย่างตัวแดงแม่นบ่
จ้า
แม่เปิดเท่าไรล่ะนี่
สิบสามห้าร้อย
สิบสามห้าร้อยพี่น้อง ตัวสีแดง
เอาไป
เปิดไว้สิบ
เสื่องได้ลูกรถ
สิบสามห้าร้อยเป็นงัวแม่สาวเนาะแม่เนาะ
จ้า
สิบสามห้าร้อยได้บ่ร้อยสามสิบความสูงเพิ่นได้อยู่เด้เนาะ
ได้
ความสูงได้อยู่ประมาณร้อยสามสิบเด้อพี่น้องเด้อราคานี่ต่อรองได้บ่
บ่ได้เพราะว่า
ราคาขายเลยแม่นบ่
ขายแล้ว
ว่ามองขายหมื่นสามพันห้าร้อยเนาะ
จ้า
นี่พี่น้องราคาราคาเปิดไว้มองขายเลยเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่าต่อรองบ่ได้ว่าซั่น <laughs> นี่พี่น้อง ราคาเปิดไว้หมื่นสามพันห้าร้อยเว้ามองขายเลยเด้อพี่น้องเด้อขอเบอร์ติดต่อแน่จ้า
ศูนย์หกหนึ่งหนึ่งแปดเจ็ดสามห้าสี่สี่ค่ะ
ศูนย์ศูนย์หยังกะศูนย์
ศูนย์หกหนึ่งหนึ่งแปดเจ็ดสามห้าสี่สี่ค่ะ
อ้าวสนใจให้โทรหาในหอยเด้อพี่น้องเด้อ
จ้า
ซื้อหยังเนาะจ้ะ
แม่วาดจ้ะ
ซื้อแม่วาดพี่น้องสนใจโทรหาแม่วาดได้เลยจ้า สนใจโทรหาในหอยได้เลยเด้อพี่น้องเด้อเป็นตะเลี่ยงอยู่พี่น้อง
เป็นตะเลี่ยงว่ามันแล้วก็หู้พร้อม
มันยาวอยู่
อันสามตัวนี่ผูกตัวใดก็ได้แล้วก็ปล่อยสอง
เออ แต่ว่าสองตัวเพิ่นซื้อแล้วนะแม่เนาะ
สองตัวนี้เพิ่นซื้อแล้ว
เออ
ตัวหนึ่งขายให้ โซ่โซ่ไทยเลยละ
โซ่ไทยบ่มันโซ่เวียนมา
ครับผมโซ่เนี่ยโซ่ไทยแล้ว ขายลือซื้อออก
ขายแล้วมันบ่เออ อ๋อ เป็นไงท่านได้งัวผูมาแต่ว่าขายแล้วว่าซั่นพี่น้อง นี่เดี๋ยวยายหาสิย่างเลาะเบิ่ง ผูงัวผูพี่น้องอนาคตพอพันธุ์ เปิดเท่าไหร่คะตัวนี้ราคาเปิด พ่อพ่อราคาเปิดเท่าไหร่คะนี่
ไปขายแล้ว
ขายแล้ว โอ้ขายแล้ว
ขายสิบหกห้าร้อย
<laughs> โอ้ขายแล้วว่าสันพี่น้อง
งอสิบหกห้าร้อย
ซ้ำนี่บ่
เออ เอา
ราคาสิบหกห้าร้อยว่าสันพี่น้อง
บอกไปเอาน้ำห่างลักเฮ็ดไปเอาน้ำห่างลัก
ซ้ำนี่ล่ะว่าสันเพิ่นว่าราคาสิบหกห้าร้อยเพิ่นขายแล้วพี่น้องเพิ่นขายแล้ว <laughs> นี่พี่น้องง่วงงามเลยพี่น้องแต่ว่ามันบ่เห็นเจ้าของพี่น้องเจ้าเจ้าของก็เจ้าไปอยู่ไส ลายอยู่พี่น้องตลาดกุดเรือคำเปิดทุกเสาร์วันพุธเด้อพี่น้องเด้อ เปิดทุกเสาร์วันพุธผู้ใดสิมาซื้อมาขายก็มาโลดพี่น้องมาตัดแต่เช้าพี่น้อง อืมเขามาแต่เช้า เดี๋ยวยังหาสิยาง พาไปเลาะสอบถามมึงราคาอีกนะพี่น้องเนาะ แต่ตัวน้อยๆนี่บ่
ตัวใหญ่ๆนะแม่แม่เออ
สี่พันห้า <laughs> ตัวนี้ยัง สี่พันราคานี่ต่อรองได้บ่จ้ะ
ต่อรองบ่ได้ขายอย่างเดียวมาแก้วรถ
ต่อรองบ่ได้ มองขายรถแม่นบ่นี่ นี่สี่พันห้าร้อยสัน
นั่นหกพันห้าครับ
ตัวแม่เด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ยงามเลย
งาม
สมหลอดอย่าง
ตัวนั้นเท่าไหร่ก็ตัวผู้น่ะหกพันห้าราคาบ่ฮอดหมื่นพี่น้องนี่
แค่ไม่สองร้อยมันไว้มันไว้ตัวโอ้ยซื้อของกันเป็น
หกพันห้าตัวผู้เด้อพี่น้องเด้อ
บ่มีกินนมมีแต่กินหัวอาหารกับห้ำ
เออเดี๋ยวแสดงว่ายานมแล้ว กินหัวอาหารกับห้ำเป็นแล้วพี่น้อง
น้องอสมอเฮาว่าได้ไหน มันสมราคาบ่
ของอันหมอเล็กพี่น้อง
เท่าไหร่ล่ะ
โอ้ยหมอน้ำ
สี่พันห้ากับหกพันห้า
ของหมอน้ำพี่น้องของหมอน้ำ ตัวนั้นเด้
ตัวนั้นหมื่นสองห้าร้อย
หมื่นสองห้าร้อยพี่น้องนี่ตัวผู้นี่ ตัวตันตันพี่น้อง หมื่นสองห้าร้อย
เบอร์โทรศัพท์ศูนย์เก้าหก สามหกห้า ห้อยลืมเลยได้บาท
ลืมเบอร์ ลืมเบอร์
ศูนย์เก้าหกสามหกห้าศูนย์สามหนึ่งเจ็ดอ่าโทรมาโลดจะได้ง้อหน่อยเรื่อง
สนใจโทรหาหมอน้ำเลยเป็นไร
ครับผมราคามันเป็น
ราคางัวหน่อยพี่น้องนี่
ง้อหน่อยง้อเนื้อ
อืมงัวเนื้อพี่น้องงามๆเลยมีแต่ตัวงาม ตันๆเอาสนใจโทรหาหมอน้ำเลยเด้อจ้า
ครับไปอีกซ่องนึงกันนะ
กล้าจ้า <laughs> หวัดดีจ้าห้อยลูก
ครับผมสวัสดีครับ
ปาดบ่เห็นตั้งหลายนัด เฮียไปทางไหนเนาะ
โอ้ยเฮียไปทางบ้านพุ่นนะครับหาปลูกอ้อยปลูกมันอยู่ราคาของถือโพด
บ่ โอ้
ค่าเรา
อืม ได้ยังละมามือนี่
ได้คุณแล้วครับมาสี่หาตัวแต่ว่าขายไปเลยล่ะ
บ่ ขายเบิดแล้ว
เออ
โอ้ได้ควายมาขายเบิดแล้วพี่น้อง
ว่าจะพากันซื้อง้อน้อยตัวนี้นะนี่นะเพิ่นว่าจะได้สี่พันผู้ดา
ของหอยโลดเพิ่นขายเบิดแล้ว โอ้นี่บ่ น้อยๆน่ะบ่
แม่น
เพิ่นห้องไว้สี่พัน
เออ
คันขายใส่แม่นบ่ถือหน้า
เออ
โอ้
ขายใส่แม่นถือ
ทำตายเพิ่นสองพันหาเพิ่นบ่ขายให้
ยาย
ว่า
อยู่ดิทำตายซื้อได้ครับเพิ่นขายให้ก็จะซื้ออีดีละ
เอ อ
แม่ลูกสิบห้านะ
แม่ลูกใส่ลูกเพิ่นน่ะ
นั่นตัวดำนี่แม่
ตัวดำนี่แม่นี่บ่แม่ดำนี่บ่เออนั่นพี่น้องแม่ลูกลูกตัวผู้เท่าไรก็เปิดไว้พ่อ
แม่น
เปิดไว้สิบห้า
สิบห้าหมื่นห้าพันพี่น้อง
มองขายสิบสี่ห้าร้อย
<laughs> ต่อรองได้แม่นบ่พ่อ
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ
ยี่สิบยี่สิบโลส่งฟรี ก็ได้สิบห้า
<laughs> มันนี่
นี่นี่ขายราคาคล้องถมหน่อย
แม่นเบิด
เบิดเด้อ
โอ้ราคาของ
ผมมาสั่น
ว่าได้
ผมมาสั่น
ไหมบ่
ขาย
พ่อแล้วว่า
ของราคา
อืม
บิ๊กซี่
อันนี้ราคาของผม
คู่นี่ก็ขาย ตัวละแปดพันนึงนี่คู่นี่
ตัวละแปดพัน
ครับขายแล้ว
ตัวใหญ่นี่ขายแล้ว โอ้นั่นตัวหนึ่งพี่น้องเพิ่นขายแล้วตัวละแปดพันว่าซั่น
ตัวละแปดพัน
นี่แปดพันราคาบ่หอดมือนะพ่อเนาะ
ครับใช้จาก
ตัวนี้เด้บัดนี้
แม่นี่กับลูกตัวใหญ่หุ่น นี่ตัวแดงนี่ครับ
จ้ะมีมีตัวนี้นี่พี่น้องทุกทักไตนี่
ขายอย่าของมันเบิ่งไงเพิ่นขายแพงมาตัวลุบลุบ
<laughs>
ว้าวว้าวทั้งงวกเบิ่งเมียเนาะถามเมียอยู่หั่น
อืม
ให้กับไรเขาเก่าคือเก่าเลยล่ะ
นั่น นี่พี่น้องนี่แม่ลูก
ครับ
ลูกตัวแม่คือตัวผู้พ่อน่ะ
ลูกตัวแม่สีแดง
ลูกตัวแม่สีแดงตัวใหญ่นี่เด้อพี่น้องเด้อตัวสีแดงแดง
เพิ่นได้เกียรติพันหนึ่งเด้อน่ะ
เปิดเท่าไหร่พ่อ
เพิ่นเปิดไปสิบสองคนแต่ว่าเออ
เปิดเก้าสาม
เปิดไว้ สองหมื่นสามพันห้าร้อยว่าสันพี่น้องนี่แม่นี่แม่นั่นลูกตัวแดงแดง
นั่นน่ะแม่ลูก
อืม
ขายหรอบ่ อีแดงก็แม่มัน เออตัวพุ่น เปิดไว้เช้าสามห้าร้อย
เออ
เออ
เออบ่สมเจ้าของขายบ่ที เออ
สองตัวไหน
ไล่มันถือด้า หัวหน้าหัวหน้าหัวหน้า
ตัวนี้ขายแล้วน้อง
เอามากระโดงให้ซะนี่ไป ที่ไปแขนใส่ท้ายรถนะเพราะดังกุโลกุโลกุโล
โอ้ยก็เห็นกระแรงกระลงน้องน้องย่ำไหนเขาอายย่ำไหนแก้วรถ
นี่พี่น้องราคาต่อรองได้อยู่เด้พี่น้อง
ข่อยบ่ซื้อดอกข่อยบ่ซื้อข่อยเอามากระโดงไว้ไว้ซื้อ
ต่อรองได้อยู่อยากได้เบอร์นี่อยากได้น้ำไผ่เนาะนี่เนาะ
อย่าสงวนกระลงกระแรงคืออายเลยเหรอ
เออวัตถุโบราณเนาะ
พ่อเบอร์ พ่อเบอร์ติดต่อน้ำไผ่มีบัดนี้น้ำพ่ออ่าหนูขอได้จ้า
น้ำผม ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
เจ็ดสี่หกหนึ่ง
เจ็ดสี่หกหนึ่ง
สี่ห้าศูนย์
สี่ห้าศูนย์
ครับ
พ่อหยังเนาะ
ถ้า พอขาว
พ่อขาวเนาะ
แต่ว่าเจ้าของดำ
ถ้าอยากขายงัวขายกล้วยโทษนะครับบ่ซื้อแต่ย่ามนอนครับ
เพื่อนได้
ได้ครับ
มึงดูมันดังดีบ่ขันดังบ่ดีถือเขาป้าได้นี่
จ้า อ้าวบ่ซื้อแต่ยามนอนพ่อว่า
เออ
สนใจโทรหาพ่อขาวได้เลยเด้อจ้านี่
มันดังถือเขาป้าได้นี่
ครับ ไอ้เพิ่นเบิ่งแน่เจ้าของผู้เพิ่นขายนะ
เจ้าของผู้ผู้ลอยแต่งัวคือขี่ให้
ต้องต้องเติมค่าย
เอาค่ายเอาค่ายมาค่ายมา
ค่าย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 บ่ถึง โอ้ยมาหน่อยเถอะบ้า
เอาเบิด
เบิ่งรถได้ห้อยเลย จักใดบ่ได้ดอกเราเลย
เมื่อจะไหนมาถือขายตัวละแปดพัน
ขายล่ะแปดพัน โอ้ยพี่น้อง
ไม่สิรอบ่รอเพลงนี่
ลองบ่ออกหรอกเบิ่งนะว่าน้ำลายไก่
สิรอบ่
กำลังเอางัวขึ้นรถพี่น้อง นายหางแต่ละหางพี่น้อง อันนี้ของเวียด คันนี้ของเวียดพี่น้อง กำลังสิลำเลียงมากคือกัน บรรยากาศพี่น้อง ซื้อขายกันได้แล้ว เอาขึ้นรถแล้วพี่น้องบ้านนี้
หันดากมาทางนี้เนาะ
มาเลยบ่เป็นหยัง ไอ้มอนมาเลยมันบ่เป็นหยัง
ปั๊บบาทเดียวคิดจังได
ตัวอ้วนอ้วนแต่ตันพี่น้องเวียดซื้อ เนี่ยพุ่นน่ะ เขาเสียวควายขึ้นก่อนพี่น้องเขายังเสียวมาได้ไปเลยจ้าไปเลย
ไปนั่นไป
ขายกันบ่ หมื่นกว่าครับ ครับ เดี๋ยวไปซื้อซอยซื้อดอก แม่ราคาซอยได้นี่ เออ บ่ายบ่แล้วราคาเบียร์มันซอยซื้อ ครับ แม่นครับอีหลี เบียร์มันซอยซื้อ เออ เอ๊ะ
ตัวเท่าไรก็ตลอดของเจ้า น้อย ประเมินกว่าบาท
ไอ้เบียร์ไปซื้อซอยได้ตายไอ้เนี่ย
แม่นวะ
เออ ไอ้เศรษฐเบียร์เพิ่นนั่นล่ะ เอาไปเห็นหน้าเขาเห็นเอาตัวหน้าเขาเนาะ สิว่ายังไง แม่นบ่ เออไอ้เมียมาซอยเขาก็ตายเพิ่นไปเห็นหน้าซอยเขาก็ก็
ตัวซี่
นี่กับคุณ สิก้อนมูได้บัดนี้ เฮ็ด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 มึงด้วยคนน่ะ
ตอดเข้าไปตอดเข้าไปเดี๋ยวก็ได้คืน ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้สิฮอดคิวแล้ว เลี้ยงขึ้นคิวพี่น้อง รอคิวขึ้นรถสันตัวบัด นี่แต่ตัวอ้วนๆ
เป่าขึ้นเลย เออ